มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องลูกหลาน
ไปเนาะ ข้าว
กินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ นำกันเด้อ
นี่เอา
ซุ่มกัน
ตั้งนี่กัน
ฝีมืออ้นน้อยเป็นคนแกงเด้อ มา สบายดีเด้อ กินซดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ หมด
สบายดี ทุกคน สบายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้ซุ่มกันหลายคนแซ่บ
สุดน้ำหวานเนาะ
แซ่บ
กินบ่อ้น
แซ่บ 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 นางอ้นน่ะบ่กินบ่ไปใส่ละ
โอนกินแกงหน่อไม้โอน
ป้อนลูก
ก็มันเฮ็ดหยังวะออโต้นี่
ยังอยากเขา
อยากไหลน้ำก้นอยู่
ไหลก้นตลอดเลย ตั้งแต่เฮ็ดกินแล้ว
มันก้นมากเลย
คั่วไข่อะ
แล้วก็ใส่เจ้ามื้อเช้าเนี่ย เดี๋ยวข่อยไปส่งอีท้องมื้อเช้านี่
เออ
มันคนละถาม มันคนถามข่อยเห็นว่า เอาเขาขนาด อันยังผัวเมียกูน่ะคือคิดตัวข่อยคือบ่มาว่ะ กูให้เขาถือโพดเขาก็บ่มาแล้ว เขาพุ่นเขาเฮ็ดอยู่สวรรค์ผู้เดือน 5 ล้าน 4 ล้านเขาเลี้ยงข้าวเลี้ยง
จะเว้านะ
น้ำ ข่อยก็เว้าจังซี่ได้เนาะ เอาเรื่องแท้อีหลีแม่นละบ่า
แม่นแล้ว
มันก็เว้าอยู่แล้ว โอ้ย ผู้ใดให้ได้ก็ให้โลดแหละเพิ่นว่า เอาได้ละเด้นี่เด้เขาเฮ็ดอยู่ข่อยว่า
ได้
ได้แนวใดเขาเฮ็ด
มื้อหนึ่ง 180,000 ลองไล่เบิ่ง
180,000 เออ
กินอยู่นำเขา 180,000 ค่ะ
5 ล้านไป
5 ล้าน 4 เอาไล่เบิ่ง
ก็ดีแหละ
ดีแหละ
เว้าหมู่ขี้ตัว
สองล้าน
นี่ก็ไปทำงานไทยอีกเนาะ
จะไปส่งเขา
ดีเลยหมอเนาะ
อยู่บ้านเฮาหั่นเขาได้เงินเดือน 5 ล้าน
แล้วอยู่ได้
ถือว่าอยู่ได้ โอเค
5 ล้านขึ้นไป
5 ล้าน
ถือว่า 3 ล้านขึ้นไปเนาะ อยู่
มันก็เปรียบเทียบกับส่ำเงินเดือนอยู่ไทยเลยเด้
เอาเป็น
อยู่ไทยผัดเฮาบ่ได้ไปต่อบัตรต่อเบอร์เนาะ เฮามาคิดใส่ต่อบัตรกับ 1,000 เลยเด้
แม่นแหละ ค่ารถอีกเด้
เออ บัดนี้เฮากินอยู่กินหยังเฮาได้ไปนำรถนำลา เฮาไปต่อบัตรก็ได้
นี่กินอยู่นำเขานะ เดือน 5 ล้านปลาย
ก็ดีเนาะไอ้หมอเนาะ
เขาเลี้ยงเขา
ก็ดีเนาะ
ดีสิตายเขาอ่ะ
นอนก็นอนในแคมป์มาแล้ว นอน
นอนเลย วัน 180,000 180,000 นั่นแหละเฮ็ด
เออ อยากเข้าบ่ละข่อย
เพราะมันเจียแม่มันเนาะ
พ่อจังแลน้ำก้นแม่อยู่
แต่เมื่อกี้นี่แหละ
มื้อเช้านี่ป้อนไข่นะมื้อเช้านี่
เนาะ ไอ้โต้แซ่บบ่ เออ ยิ้มใจได้เดือนนี่ ยิ้มใจไม่เท่าเนาะ
กินลูกกิน
อยากได้รถขูด
เออ
อยู่บน
เฮาผัดเงินจะเอาให้เนาะ กับป้ามอนหั่นให้ไปซื้ออันให้ มันน่ะจะถอด มันจะถอดเงินนั่น
ถอดเงินดึง
เงินน่ะไปใช้รถน่ะ
ไปซื้อรถ
เออ มันดึงเงินน่ะจะว่าจะว่า
ดึงแล้วก็ซื้อใส่รถ
เออ
ให้ซื้อ
ให้ซื้อรถให้มัน
จะมาบิดเลขเอาไปจีบ ไปจีบถิ่มไปเลขนี่ไป คน 40 พันเนาะ จะได้เงินไปเลย ออกสองหาให้ก็บ่ออกเนาะ
เลขสองป่องมันก็ควรจะซื้ออัน25 65
เอาเถอะ
เรื่องมันเอาแต่25
เฮายังบอกเขาหาหาเขาหมดเฮายังบอก
ก็นั่นก็น่าจะซื้อปองละ10,000
แล้วเราก็ไปว้าวยังบอก
หลายเลขเอาบ่
ต้องให้เงินเดือนเขาถือโคตร
กับมาพันนางยังว่าพันแม่ซื้อเล็กแล้ว
เพิ่นว่าป้าที่ถือพี่สร้างหลายได้ของเลี้ยงเขามันบ่หลายดอก
มาพันคิวแล้ว
เขาว่า
พันคิว
บัว
เมียก็ล้านห้าโอ้ยรวมกันเป็น2 ล้าน 5
เป็น3 ล้าน 5
เออเป็นสัตว์เออมันจะมีอยู่สั่งใส่เขาเดียว
สองคนไป3 ล้านหนึ่ง
เนาะ
อาจารย์ให้บ่ซื้อก็เถื่อขอยบ่สนน้ำเลขอาจารย์มื้อนี้ให้ถอดแต่เช้าๆเลขกล้วยกับเลขอันนี้นะ
เช้ามีทองมาอยู่เขาให้ถือด้านหลังนี่นะ
รวยขนาดนั้น
มันถือ
รวยขนาดนั้นต้องอะไรคือ
เอามาดูแลล้านหาหนึ่งอยู่พี่ช้างเงินล้านหามีพี่ช้าง
อยู่สวรรค์ก็ไปหามันไปเฮ็ดบ่เดือน2 ล้านกินอยู่น้ำเขา
คัน2 ล้านโอเคอยู่
เรื่องสิถามให้บ่อนเขาอีนี่สิไปนี่นะ
เห็นว่ามันเด็กน้อยก็ให้ซะ2 ล้านเนาะ
แม่นแหละ
ห้ามกินดา
เงินพันล้านเดียวล้านหา
ห้ามกินได้ดีเนาะ
กินอยู่น้ำเขา
อืม
เดือนหนึ่ง
เขาบ่มีเวลาจะมาเว้าเหยาะๆแยะ
2,000 กว่าบาท
อันนี้
ดีแล้วให้นางทอง
เบิ่ง
แบบอยู่
โน่นนะเว้าเหยาะๆแยะๆกันนะมีทองโอ้หมด
ขนาดลูกเขาเป็นใครยังหาเฮาเลย
อืมแม่นแหละให้แล้วลูกเขาไข่เขาให้
เขา เขาบอกแม่แม่ค่ะก็เฮ็ดตามเขาแนะนำมาแล้วเนาะเขาให้เฮ็ดนะเขาก็เฮ็ดตามแนะนำลูกก็หายเฮา
ลูกเขาไข่เขาก็ให้เนาะโอ้ย
เลี้ยงเด็กน้อยนี่โอ้ยข้างเบิดข่อยงานเลี้ยงเด็กน้อยนี่อย่าลูก
มันให้มายอม
เลี้ยงลูกเลี้ยงแบบ
เฮ็ดอย่างอื่นดีกว่า
คนรวยแล้วนะ
เจ็บแล้วหนึ่งก็บ่ได้
บ่ได้
ที่แรกว่าสิให้อันมาอยู่เรือนเบากันหมดนั่นเลิกว่าบอกเอ้ยยาแล้วบอกมันยังห่วงลูกว่ามาอยู่เรือนน่ะห่วงกับลูกยาข่อยว่าเว้าว่านั่นว่าสิอันนั้นให้มักบอยนั่นมาอยู่ที่พี่เด้เว้าว่านั่น
บ่จ้ะ
ลูกชาวนางแหละ
เออ
เรือนล้านหามันถือมาหับมาส่งเอาเองเขานั่งถือมาของกินคำมาคำเขาหับเอาเขาเว้าสั้นเออคันนี้สั้นได้อยู่เขาจะได้เห็ดคลิปน้ำเขามีเวลาน้ำนอท้องว่ะ
ผัวละเมื่อไผ่แล้ว
ยังได้เราหักงานอยู่งานน่ะหลายอยู่เลยงานแบบแก้วเราเนี่ย
ลาอยู่รอถือ
อืม
ให้ถือหมดเนาะ
อืม
ผู้ชายแบบให้2 ล้านมันบ่คือ
โอ้ยให้งานผู้ชายมันบ่ได้แล้ว2 ล้าน
อย่างน้อยก็4 ล้าน
4 ล้านขึ้นไป5 ล้าน กินอยู่นำนะ
ต่ำสุดน่ะ3 ล้าน
แม่นะ
3 ล้านก็บ่ได้ดอก 3 ล้านก็บ่ได้ น้อยโพด
จังว่ามัน
เว้าเพิ่นมันน้อยสุด 3 ล้าน
เฮาครอบครัวนั่นเลี้ยงลูกบ่ได้ เฮามีลูก คันโสดยังว่าอยู่ได้ 3 ล้านก็ได้
เดี๋ยวกินอันนั้น ทำอะไรนี่ ตำบักหุ่งนำกันมาเด้อ ใส่หมี่นำบ่ ลวกหมี่ใส่นำบ่ ขางๆ นำมันก็แซ่บ
ตำเลยครับ
ตำอยู่นี่นี่แหละ ข้อยสิเอาบักหุ่งมา อยากยวกยองยวกกินส้มนำเนาะ
แซ่บเด้อแกงหน่อไม้
บ่มีหมู่กินเสร็จแล้ว
แซ่บ
กินคนเดียวบ่ได้แซ่บเด้อ ไอ้หมอนเด้อ เฮาสิบอกเด้อ นี่มันหลายคนมันจังแซ่บ
กินคนเดียวเนี่ยแซ่บส่ำใดก็บ่แซ่บ
แซ่บส่ำใดก็บ่แซ่บ นี่มันยังคือกันเนาะ
ตำบักหุ่งคือกัน
เครื่อง
ตำบักหุ่งแห้งกระเต็ก
ก็คือเดียวเลย ของกินแซ่บก็คือเดียว กินผู้เดียวมันก็แซ่บ
กินหยังคือกัน
กันกินหลายคน
คือเฮือนเฮาหลายคนกินหยังก็แซ่บ
แซ่บแม่นบ่ หมดอี
หอยหน่วยน้อยๆ นี่ก็ยังบ่พอเนาะ
เออ แต่อยากนำพวกโตได้เนาะ อยากกินนำพวกโตได้เนาะ มันจังแซ่บ
มันน่ะ
ขนาดทำบ่กิน
เด็กน้อยเขาไปเฮ็ดเวียกก็จะมีไผ มันมีแต่เฮาอีอินบักออโต้นะ สามคน
มีไผนอกจากเขาไป
เขาไปหาบนป้ายมันจะเว้าน่ะ บ่เห็นได้ป้าย เจ้าเห็นแล้วเจ้าถ่ายแกล็บล่ะ ส่งให้เฮาแหน่ เฮาจะเอาโทรทางเบอร์เอา เฮาบ่เห็นเนาะ อินน่ะไปหาเบิ่งมื้อนี้บ่เห็น
บ่เห็นจะบอก
บ่เห็นใด
ป้ายบักใหญ่ เจ๊บักใหญ่คือ
อยู่วังใด เอา แต่ว่า
เอาแทงซอยออกไป อันนี้รู้เลย แล้วจังแบ่งหั่นละ ออกไปหั่นก็แม่รู้ละ
มันเป็นหยังแหละ
ตายเขาติดหาพนัก
กาดพนักงาน
อยู่หม่องใด
พนักงานสหาเฮือนทั้งทีนะ
บ่เห็นเนาะ อันนั้นแล้ว
คนละภาคทาง
เฮือนเสาตีภาคทางเมืองนี่ เป็นตึกเขาเว้ย อันนั้นฮะ บ่เห็น บ่มีเนาะ มีแต่ป้ายว่าห้องให้เช่า
ย่านเขาเอาออกแล้วบ่จัก หลายคนแล้วบ่จัก
แล้วเหรอ
ย่านมันมีคนแล้วเขาเอาออก
เขาได้คนขายเครื่องแล้ว ขายเครื่องเล็กน้อยฮะพี่ เอาโต้อยู่ขาย
หิวข้าวจนพอไล่หลังแม่เลย ก็เลยคนแต่
กินเครื่องบ่เนาะ
โอ้ย จำได้เถอะเฮ้ย
มันกินเอง มันจะแพง
มันก็คือเดียวนะ
มันกิน
มันอยากกินเองนะ
มันกินเองเลย
ป้อนมัน มันก็เอาเข้าไปจ้ำคือเก่า
เออ
มันอยากข้าวเลยหาบ่ฮู้ว่ามันชี้อยากได้หยัง ให้เอาน้ำซีอิ๊ว ใส่ถ้วยแล้วก็มันอยากกินข้าวเลย แม่ก็บ่ฮู้อยากให้เอาหยัง
เตี้ยวๆ เออ อ้วน
กินบ่
โอ้ย น้องลง
ไทยวิระผัดมาอยู่มหาไซแต่เป็นมหาไซมหาไซเนาะ บ้านชื่อว่าผู้ไทยหรือว่าหยัง
ผู้ไทย
บ้านผู้ไทยบ่
ผู้ไทยแล้ววีละกับผู้ไทยเราแล้วเนาะ
แล้วมันคือบอกว่าผู้ไทยแหละอีนะมันเลยว่าไทยมหาไซเดียวนะ
เฮาบ่
อืม
กับผู้ไทย
มึงเลยไปทำเนียงมหาไซเลยเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปผู้ไทยเลยเดี๋ยวนี้นะ
เอาแล้วเคยเว้า
วิละกับบ่แม่นก็โตวิละอยู่นอกวิละอีก
อยู่นอกอีละ
บ่
เห็นบ่สำเนียงมันน่ะ
เฮา เฮาเว้าผู้ไทย
เออชนเผ่าบ่นะบ่อยู่
สบายเฮา ชนเผ่าผู้ไทย
เราเทิงมันบ่
เออ ม่วนบ่ทางพุ่นนะ
เราเทิง
ผู้ไทยเฮา
มีภูผาอะไรบ่ล่ะ
แบบเราเทิง
ได้ไปเที่ยวบ้านมันเนาะ
ปนกัน ผู้ไทยเราเทิงปนกัน
เออผู้ไทยเราเทิงนั่นน่ะ
อืม
ปนเดียวเลยบ้านคอย
อืม
งั้นบ่ได้แม่นผู้ไทยมันว่ามันบ่ได้เป็นผู้ไทยเลยมันเว้าไทยมหาไซเขาอีอ้วนนี่เลยเดี๋ยวนี้นะ
เขาเคยเว้าเลย
ทำเนียงมันน่ะ
อืม
มันเลย
คือลายเขาเมื่อบ้านก็
อืม
เขาเว้าแบบนี้เลยเลยเขาติดมาทางนี้แล้วติดเว้าเลยเด้
เออ
อืมติดต่อทางนี้แล้ว
แล้วเมื่อแล้วก็เว้าแบบนี้เลยจื้อความตัวเองบ่ได้นะบางทีก็บางคำก็จื้อบาง
หากหนทางนะบ่วง
คือเฮาแหละ
คำบ่ออก
ทางใดหนทาง
บางทีก็เว้าไทยตะแคก
อืม
อยาก
บางทีก็เว้าไทยสวรรค์เอา
นั่นแหละมันอยากออกสำเนียง
อืม
มันออกพุ่นออกพี่นะ
เว้า ออกนั้นออกนี้เลยได้หาเว้าแบบนั้นเลย
บางที
คนหลายเฮือนเนาะ
นะบางทีโอ้ยสับสน
ไม่สนเลย
เข้าไปเบิ่งคลิปตัวเองน่ะก็หัวได้บ่หนึ่ง
ไทยมหาชัย
พี่น้องนั่นแหละโอ้ยจะมาแกงหน่อไม้เด้อ บัดสุดท้ายบัดมาเด้อมากินนำกันแซ่บๆว่ะออกไทยสวรรค์เข้าไปเบิ่งคลิปตัวเองแล้วก็หัวแล้วบัดนี้หาซอดพุ่นซอดพี่อยู่
เป็นมหาไซแต่แน่มาลาวอะนางอันนี้นะ
ที่เขาแบบเคย
แม่นเนาะไอ้หมอน
เขาเคยเว้าแบบ เขาเคยเว้านำผัวแล้วเขาก็ติดเลย
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ บายเด้อ
ลาไปก่อนจ้า